ลุ้นทายาทนางสาวไทยเป็นดาวมหาวิทยาลัยชื่อดัง ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะสำหรับน้องอันดามันลูกสาวคนโตของบุ๋มปนัดดา เราจะเห็นว่าน้องอันดามันทั้งสวยและเก่งตั้งแต่เด็ก จนปัจจุบันขึ้นมหาวิทยาลัยแล้ว เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี คณะแพทยศาสตร์ ล่าสุดวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สาวบุ๋มโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพสวยๆของลูกสาว ที่แต่งหน้าทำผมแบบจัดเต็ม เพื่อประกวดดาวเดือนของมหาวิทยาลัย พร้อมแคปชั่นระบุว่า ประกวดดาวเดือนมหาวิทยาลัยเป็นครั้งแรก ที่เห็นลูกแต่งหน้าทำผมเต็ม ลูกฉันเป็นสาวแล้วเหรอนี่ บนเวทีดูเป็นสาว พอรู้ว่าแม่มา ที่จริงแอบมาดูตั้งแต่เริ่มอ้อนเลยจ้า อันดามัน บอกเลยค่ะว่าสวยจึ้ง แววนางสาวไทยตามรอยคุณแม่เป๊ะๆเลยล่ะค่ะ